เที่ยวสวน มุมสวย อาหารอร่อยอร่อย กาแฟน่าทาน ที่ร้านบ้านก้ามปูนะครับ สวัสดีครับ
DJ.
สันสนคนชอบเที่ยว ภูมิใจนำเสนอ บันทึกการเดินทาง สนุกสนานไปกับคนชอบเที่ยว กาแฟบ้านก้ามปู นะมีต้น ก้ามปูต้นจามจุรี โอ้ สวยงาม หางนกยูง บ้านก้ามปู อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ นะฮะของ บ้านก้ามปู นะครับดูนะฮะสวยงาม ดี มีไม้ใหญ่ อาคารนี้ก็อยู่ใต้ไม้ใหญ่ นะครับ มีโครงอาคาร นะ กันฝนได้ โอ้บรรยากาศดี
ก็เพิ่งจัดงานแต่งงานมา
อ๋อเหรออ๋อ นี่ อากาศสวย
จัดงานแต่งงานเมื่อวานนี้
จัดการแต่งงานเมื่อวาน
จ้ะเขามีพิธีสงฆ์ข้างบนนู่นขึ้นได้
อ๋อเรือนไทยเหรอ
เรือนไทย
อ๋อมีเรือนไทย
เนี่ยดอกไม้ยังสดอยู่เลย
เออสวยสวย เนาะสวย อันนี้มี คล้ายๆน้ำตกแต่ไม่ได้เปิดถ้าเปิดน้ำคงไหลออกมานะ เป็นน้ำตก บรรยากาศดี อันนี้เราเปิดนานแล้วยังอ่ะกี่ปีแล้วอ่ะ
ค่ะเปิดนานแล้วนะคะหลายปีแล้ว
10 ปีได้ไหม
ได้นะคะประมาณนั้น
บรรยากาศดีนะ
ค่ะ
ปาครับ นะครับปานะครับนี่ปานะครับ นะฮะเรือนไทย นะครับ คุณแม่กับลูกสาว สนใจกาแฟ นะเขาเปิด9 โมง ตอนนี้8 โมงกว่า อีก5 นาที9 โมงเดินห้อยเป็นระยะ ประดับประดา ทำให้ดูมีชีวิตชีวาบนหลังคาเนี้ย นะครับและด้านนู้นเดี๋ยวเราไปดูกัน นะฮะ มีรูปปั้นจากน้ำตก มาแล้วเห็นไหมครับน้ำตก สวยงามมาแล้วน้ำตก นะฮะ ไหลมานะเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว น้ำเริ่มไหลแล้วนะครับ โอ้ดีจังเลย นะครับดูบรรยากาศร่มรื่นอันนี้ศาลาทรงไทย นะครับเป็นเรือนไทย นะฮะ เป็นเรือนทรงไทย สวยมากเลย ต้นไม้ก็เป็นไม้ใหญ่ อายุหลายปี นะฮะ พื้นที่ตรงนี้ก็คงไหลละ
บรรยากาศดีมาก มาก โอ้เสียง <laughs> พอ อะไรมันหล่นตุ๊บเมล็ดพืช อือหือ อืมจัดพิธีงานแต่งได้นะคะบนนี้
สวยนะ เฟียสใช่ไหม รถเก่าสวยฮะ น่าจะยังใช้ได้อยู่นะ มีทะเบียนอันนี้ทะเบียนเชียงราย กรุงเทพ กรุงเทพ สวยงามสวยงาม เล่นเก่า เนาะ แล้วน่ายังใช้อยู่เนาะ ดูแล้ว เนี่ยเฟียส3คันสวยงามมากรถลากอ่ะ โอ้หาดูยากอ่ะ ท่านทั้งหลายท่านผู้ชม ลองดูรถลากสิ รถลากยังดีอยู่เลย โอเลยนะเนี่ย นึกถึงตอนนั้น นะโอ้ เขามีแหนบด้วยนะ รอคล้ายๆรอรถม้าเหมือนกันนะ โอ้มียางหุ้ม นี่ใช่คนลาก ใช่ได้เลยหนึ่งรถ นั่นเป็นรถม้าลากเลยนะ ไม่ใช่คนลากอันนั้นอ่ะเป็นม้าเลย ใช่ม้าลากเดี๋ยวไปดู นี่นะฮะ นี่ใหญ่ขึ้นมานิดหนึ่ง โอ้เป็นม้าลาก เกวียน ยอดเลย นะครับมาดูนิดหนึ่ง ด้านหน้านั้นมีอะไรสวยงามเป็นสวน เลยนะครับ โอ้ประดับประดา นะฮะนกคู่นะฮะ เป็นโถนกคู่สวยสวย นะครับ นะฮะสวยนะฮะ มีนกคู่เยอะเลย นะบ้าน ก้ามปู มีหุ่นเยอะโอ้นู่นนกคู่เป็นแถบเลย โอ้ครอบครัวนกคู่ สวยอ่ะ นี่ นกคู่เลย นะไข่แช่ตัวนี้เธอสวยนะ เธอสวยงาม ดูนิดนึงคือคุณแม่สั่งอะไร ลูกสาว สนใจกาแฟอะไร ต้นไทรใช่ไหม ต้นไทร คุณแม่ว่าอะไรคะ
จะเอาอะไร
อร่อยทั้งนั้นเลย
เอานี่ไหมพ่อ
สนใจนมมากกว่า
อันนี้ไหม อันนี้ไหม
ฮะ
เนี่ย อย่างโครงการหลวงอะ
เอาเหรอ
มอคค่า อันนี้ไหม
ตามใจคุณแม่เหรอ
พ่อเอาเปล่าเขากินนี่
อ๋อเหรอคืออะไรนมหรือเปล่า
โยเกิร์ต โยเกิร์ต
อ๋อโยเกิร์ตเหรอ อะไรชีสเหรอ เลมอนพาย
พาย ป๊าป๊าเอาป่ะอันเนี้ยเอาว่า
เอา
หืม
ไม่เอา สนใจนมอ่ะแม่ดูนมให้หน่อย
นมเหรอ นมอะไรอ่ะ
เออไม่ใส่น้ำตาลเอาแค่กาแฟกับ
แบ็คคาว
นมจืดอยู่แล้วเนาะ
เป็นนม
แบ็คคาวเป็นไงอะคะ
แมคคาวเป็นนม นมเราแบบนมแบบต้มอุณหภูมิต่ำอะครับ
อ๋อเป็นรสจืดใช่ไหม
ครับ
รสจืดจืด อือฮะ
ไหน
กินหมดหรือเปล่า
เออได้ได้ไม่เป็นไร
เอาขวดเล็กก็ได้คุณแม่
เอาขวดใหญ่เนี่ยขวดใหญ่แล้วถูกกว่า
นมขวดใหญ่นะคะ
เออเออ
เอาขวดใหญ่อะเหรอ
ก็ไม่หมดกลับไปกินบ้านได้
อืม
คุณแม่
ใส่กาแฟ
อ๋อเหรอโอ้อันนี้น่าสนใจอ่ะ
เอาไหม
ขอหนึ่งถ้วย
รสอะไรอะคะ
อันนั้นไอศกรีมเปิดดูได้ครับลูกค้าเป็นไอศกรีมเราทำเองนะครับ
อ๋อเขาท่า
เอารสอะไร
ดูนม
อันนี้มาน้องเอาให้ดู
ครับจะเย็นไม่หวานเลยได้ถูกโยเกิร์ตแล้วก็น้ำ
อ๋อมีชาวานิลาอ๋อมีหลากหลายสตรอเบอรี่เสาวรสบลูเบอร์รี่ เอาวานิลาวานิลา
เอาอะไรวานิลา
จะ ได้ ตามชอบ นะครับ
เออ
รอบนี้มีคนช่วยจ่ายต้องรบกวนอีกทีเถอะ สมมติว่าจะมาเนี่ยนะ
ค่ะ
ถนนเส้นหน้าเรียกถนนอะไรนะ
เอ่อ
ซอย
ประดิษฐ์มโนธรรม
ซอยไหนคะ
ไม่รู้มาที่นี่ได้เนี่ยนะ อธิบายให้คนเขาเข้าใจเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวนะคะเพราะว่าหนูอาจจะไม่ค่อยรู้เส้นทางเดี๋ยวจะเป็นเพื่อนอีกคนนึง
ครับ
สมมติคนสนใจมาบ้านกำปู
ลูกค้าถ้าสะดวกสด
ต้องมาแบบไหนทางไหน
แนะนำเป็นเลียบด่วนรามอินทรานะครับ
อ๋อ
เข้าซอยโยธินพัฒนา3เลยครับ
มาเลียบด่วน
ครับ
เลียบด่วนเขาเรียกเลียบด่วนอะไรนะ
เลียบด่วนรามอินทราด้านหน้านะครับใช่ครับ
รามอินทรา ที่เส้นนี้เขาเรียก
ถ้าซอยบ้านเราจะเป็นซอยถนน
ถนนประดิษฐ์มนูธรรมใช่ไหม
ประดิษฐ์มนูธรรมใช่ครับซอยโยธินพัฒนา3ครับ
ซอยโยธิน
โยธิน ครับพัฒนา3
พัฒนา3 แล้วก็ตรงเข้ามาเลยเข้ามาประมาณสัก100
ใช่ ตรงเข้ามาเลย
เมตร200 เมตร300 เมตร
1 กิโลนะครับลูกค้าจากหน้าปากซอยที่แยกเขียนป้ายนะครับใช่เข้ามา
อ๋อ 1 กิโล จากปากซอยแยกเข้ามาเลย ตรงอย่างเดียวเลย
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็จะเจออยู่ซ้ายมือบ้านข้างปู
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
อันนี้ลูกค้ามาจากเส้นไหนครับ
โอ้มาจากนู้นเลย
จริงๆมันจะเข้าได้หลายทางแต่ว่าเส้นนี้จะสะดวกสุดใช่ครับแล้วแต่ลูกค้าสะดวกว่ามาจากเส้น
เข้าได้หลายทางใช่ใช่ใช่
อ่า
มาแบบงงๆแล้วก็มาเห็น
นวล นวลจันทร์ นวมินทร์เนี่ยครับเข้าได้แต่ว่าถ้าสะดวกสุดจะเป็นเลียบทางด่วนครับ
อ๋อ เลียบทางด่วนสะดวกสุด
ครับ
ครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
นะฮะทางด่วนเลียบ รามอินทรา นะถนนแล้วก็ประดิษฐ์มนูธรรม นะฮะเข้ามาเรื่อยๆนะฮะพหลโยธิน รามอินทรา3เนาะ ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวเข้าไปดูแล้วกัน อ้าว อ๋อดูข้างบนหน่อย บรรยากาศด้านบนนิดหนึ่งเดี๋ยวจะขึ้นไปดูต้นน้ำ ดูนะ ต้นน้ำ สวยเดินขึ้นกันมาแล้ว นี่คือบรรยากาศด้านบน นะครับ เห็นมุมสูงมานิดหนึ่ง ด้านนู้นน้ำตกที่เราเห็นกันไปแล้ว บรรยากาศด้านลง อันนี้เขาแยกไปไหนได้อีกเนี่ย ถ้าได้ยินเสียงกา อ๋อเธออยู่นู่นเอง ร้องกากา บรรยากาศ เสียงนกเสียงกาชัดเจนเลยบ้านก้ามปู เห็นไหมฮะมีก้ามปู แล้วก็มี ก้ามปูกาด้วย นะฮะ ก้ามปูกา สองตัวก้ามปูกา สองตัวว้าวว้าวใหญ่นะ นกกาก็เลยมาอาศัย นะฮะอันนั้นน่าจะเป็นต้นไทรนะ มีก้ามปูมีไทรแล้วก็ไทร อันนี้ก็เป็นหางนกยูงท่านที่ชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งกริ๊ง และโปรดติดตาม คลิปตอนต่อไปด้วยนะครับ โอ้ ลมเย็น มาดีจังเลย กาแฟอยู่นี่แล้ว นะฮะน่าทานจังเลย คุณแม่เขาเรียกกาแฟอะไรบ้างอ่ะ
ไม่รู้ลูกสั่ง
จำไม่ได้ใช่ไหม โอ้นี่ไงบินอ่ะ รบกวนหน่อยที่คุณแม่อะไรนะ
น้ำคีเฟอร์
แล้วก็ โยเกิร์ต
โยเกิร์ต
แล้วก็
ลาเต้เย็น
อ๋อกาแฟลาเต้เย็น
อ่า
แล้วอะไรอ่ะ
Black cow milk
แค่ข้าวมิน
ไอศครีม
ไอศครีม
อืม
โอเค
อืมน่ากิน
นะครับเดี๋ยวลองชิมดู นะครับกาแฟเขารสชาติโอไหม นะครับเดี๋ยวลองทานน้ำ
อืม
คีเฟอร์ ว่า ก็เป็นอย่างไรบ้าง จะลองทานดูนะครับ อร่อยอร่อย มัน เหมือนมีโซดาด้วย นะครับ
อืม
อร่อยอร่อยอร่อยมาก ใช้ได้เลยอร่อยครับแม่ทานโยเกิร์ต
โยเกิร์ต โยเกิร์ต อืม
ไงคุณแม่โอไหม
โยเกิร์ตธรรมชาติ
ธรรมชาติ
อืม
โอเค ใช้ได้เลย โอเค
Black cow
Black Cow Mint นม
Black mint
Black Cow นะนม
อ่า
วัวดำนมวัวดำ เป็นไงบ้างนมวัวดำ
พาสเจอร์ไรซ์
นมวัวดำนะครับ Black Cow Mint
นี่ค่ะนมวัวดำ
นมวัวดำใช้ได้เลยไม่คาวโอเคนะ
ขวดนี้
รสชาติก็ไม่มีน้ำตาลหรอก ถ้าจะหวานก็หวานเพราะนมธรรมชาติ
อืม
ใช้ได้เลย ใช้ได้ใช้ได้อร่อยครับชอบน้ำไหมเนี่ยน้ำคีเฟอร์เนี่ย
อืม อืม นะ
น้ำนี้เขาอร่อยจริง ออกซ่าๆเหมือนมีโซดา ใช้ได้เลยนะครับ อร่อยอร่อยจริงสครีมนม วานิลา นะฮะ ดูน่าทาน จะได้กระปุกเล็กไปหน่อย ไอศครีมนม วานิลาครีมนมวานิลา อร่อยอร่อยมากไอศครีมนมวานิลาอร่อย อร่อยมากคุณแม่ชิมสิ
อืม
ใช้ได้นะ มีรสนม
ชิมนม
ใช้ได้เลย อร่อย
อร่อยหมดทุกอย่างอ่ะ
แฟก็อร่อยใช้ได้ครับ
อืม ไอเนี่ยมันเป็น อะไรอ่ะ
ใช้โซดานะ
มันมีส่วนผสมของน้ำส้ม สายชูหมัก
โอ้ใช่ใช่ นอกซ่าๆด้วย
แอปเปิลไซเดอร์
ใช้ได้เลย ใช้ได้ใช้ได้โอเค
แอปเปิลไซเดอร์นะ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดไซส์สกิ้งกริ้ง ให้ด้วยนะครับบ้านก้ามปู ถ้าท่านใดสนใจก็แวะเข้ามาได้นะครับเข้ามาทางเลียบทางด่วนรามอินทราเนี่ย นะฮะเส้นนี้นะครับ ถนนประดิษฐ์มนูธรรม ในว่าเข้ามาในซอยอะไรเนี่ย พหล พัฒนาหรืออะไรจำชื่อไม่ได้ละ3ซอย3เข้ามานะฮะทะลุมาเรื่อย มันเข้าได้หลายทาง นะครับ
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกริ๊งกริ๊ง ขอขอบคุณมากครับ และโปรดติดตามตอนต่อไป